โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมกูจีก็ไม่ถือว่านะ เราจะมาเล่นคนเดียวนะครับไม่มีใครเล่นด้วยครับ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยครับโอ้โห ผมว่าเล่นคนเดียวมันกว่าครับ
อะไรอะไร
เล่นคนเดียวโคตรมันแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้ มึงก็เข้ามาดิสัตว์
สวัสดีครับผม SCTV วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft
แล้วผม ดีเจดังไปครับโอ้โห
โอ้โห อยู่ดีๆก็ game mode เองเลยครับ ให้ OP กูด้วยครับกูจะ game mode โอ้โคตรแหลกเลย หรือไม่ก็ game mode ให้กูเลยก็ได้ อะไรกิสกูไอ้ยาวะยา fucking
ยืนวิ่งบิดวิ่ง
ไอไรค้าง อุมมาดิฟิตมันเอา
โอ้โหไอ้เหี้ย
ก็ติดแฟะดูดแหนมอ่ะ
แล้วมึงจะมาว่าอะไรเนี่ย
หมัดเพลงหมัดริวคามะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวทับคิวแม่งเลยเสีย
เฮ้ยเฮ้ยกู game mode เร็วนะเว้ย game mode เร็วนะเว้ย เอ้ย
เอาไอ้บอลทองเลยไหม
ไม่มึงจะเล่นอะไรนี่ไอ้โบ
แต่มันทองธรรมดา
ไปสำรวจ ธรรมชาติก่อนธรรมชาติ
ผมชอบหาจะ PVP เสร็จ
เขามีของให้ไอ้ห่า
ไหนของ เดี๋ยวว่าของ
ไอ้เหี้ยจะเสียทำควยเลย
เดี๋ยวว่าของไหนของ
เนี่ยเขามีบ้านให้เนี่ย เนี่ยบ้านเขาเนี่ยเขามีบ้านให้เนี่ย ไอ้สัตว์เขาเข้าทางนี้กันนี้
มันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เปิดประตูแบบชาวล็อก
อันนี้หมัดนี้ผมก็โหลดมาจาก MCPE Master นะครับ
เปิดแบบชาวล็อกครับผม คืออะไร มันจะทำเพื่อ
กูไปไอ้เหี้ยมึงจะไป นี่
PVP สิ
ไอ้เหี้ยเร็วๆ
ของใส่ชุดเพชรมาเลยเด้อเชี่ยยุงกัดจมูก
ไก่มันทองธรรมดา
เอฟพันทองเอ็นชาร์
ไม่ เอามาทองเลยโต
เอ็นชาร์
มันก็ไม่บอกที่แรกไอ้สัตว์
ขี้เกียจพูด
กูถามว่าไอ้บางอย่างอะไรไอ้มันทำไงก็ไม่ตอบเลย
กูรู้แต่แอปเปิลทองเอ้ยแอปเปิลทอง
ถอดหน้ากากดีกว่า ขวาลายซ้ายดี
สมุก PvP.EP1.เ
มันมึงดีเนี่ย เร็ว
อยู่ดีๆก็หลุดหรือไม่หลุดวะ ไอ้เสีย ไอ้สัตว์มันพิมพ์เกมหมดเลย ขนาดเต็มมือซ้าย
เร็วเร็ว
กำลังใส่ชุดเกราะนี่แคว มึงได้เอาอะไรมาบ้าง
ไม่มี
มึงขี้โกง
กูบอกไม่มี
ให้ดูดีๆ
ยา damage ก็ไม่มี ถ้ามีกูแดกไปนานเลยสิ
เปิดช่องของให้ดู
แป๊บนึง กูปรับอันนี้ก่อนอันนี้มันเล็ก
นี่มึงปรับสุดขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่มี มา
อย่างจริงใจมึงปิดคำสั่งซะ
คำสั่ง
กูก็ใช้ไม่ได้
โอ้กูไม่ใช่คำสั่งหรอกนะ
ปิดคำสั่งไปเลย
มีแต่คนป๊อปใช้คำสั่ง
ปิดคำสั่งไปเลยเดี๋ยวนี้
กูไม่ได้ป๊อป
มึงป๊อตแล้วมึงปิดคำสั่ง
เอาไปแล้วไปก็ไม่บอกกูสุด
ไปไหน เออน่าจะเอาสเต็กมาด้วยนะ
สติ๊กมาพี่
เอามาแดกไงโอ้
มีแอปเปิลทองอยู่สุด
อันนี้อะไรวะ คืออะไรอ่ะ เอาจะอ๋อที่ปิดเปิด โอ้ยบูมันมีของให้ไอ้ห่า หำ
ในของ
เฮ้ยบูมันมียาให้ข้างหลังอ่ะ
อ๋อประตู
ไปแล้วเก็บยา
ยาอะไรวะ
นะครับถามว่ายาอะไรครับยาอีครับเฮ้ยไม่ใช่
เปิดไปอีกทีเจอฟอยดูดมา
เอาไปดูนะ
ไม่มีเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
นี่ยาฆ่าตัวตายเอามาทำไมเนี่ย
ข้างบนแม่งก็ไม่มีหรือเปล่าวะ
ยา potion
คนสร้างเม็ดแม่งทำเหี้ย
บูมดูดิ
กูงงหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนสร้างแบบเอายาฆ่าตัวตายมาให้
อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอเนี่ย
ตาทัว เอ๊ะมีกระไดขึ้นด้วยโอ๊ะ ไม่น่าเลยกระได
ไอ้เหี้ยกูหลงทางแล้วไอ้สัตว์
อ๋อมีห้องน้ำก่อนฝึกตัวด้วยครับผม แม่อาบน้ำสักหน่อยว้าย ว้ายกันไม่เป็นเลย เนี่ยมีเตียงให้ save ด้วยบูมปรับมันขึ้น I watching อยู่นั่นแหละ I
ไม่ต้องนอนแม่งหรอก
ทับ TIME time set
รู้สึกเหมือนอะไรเปิด
NIGH H K บูม ไปนอน
อะไรเปิดวะ
เร็วๆบูมมึง save ก่อนวะ
มึงนอนล็อก
เออทำไมไม่มืดวะ แล้วมันก็เกิดไกลอีก
พังไม่
ไอ้ห่าเร็ว
ไม่ต้องนอน
นอน
คนจริงไม่ต้องนอนไอ้สัตว์
มันไม่เล่น
เออกูเดี๋ยวกูไปหามึงอยู่นู่นไปนอนอยู่นู่น
ไม่ที่ใครที่มัน
เฮ้ยเหี้ย ว่ากูไม่นอนดีกว่าเดี๋ยวมึงตุยตุย
กูไม่ได้เกย์
แหละ
เร็วๆทำ
เออนี่กำลังไปนี่
ตามเซตศูนย์ มึงดูหาหิวแล้วมึงดูเกมหมูไปฆ่าดิสัตว์
TIMESET ไน
เอไม่เชื่อเว้ย ว่ามันจะมืด มืดเอียงวะ
นอนไม่ได้สัตว์
มึงไม่ได้ปรับโหมด มึงต้องปรับโหมดก่อนแล้วก็ค่อย
ปรับโหมดหากูไม่เข้าใจ
โหมด monster
โหมอนเตอร์ คืออะไรวะ อ๋อหมดหิว
เออ
โอ้ยลืมไป
ควายปะเนี่ย
กูแบบวันนั้นอยู่อะ
มึงควายปะเนี่ย เอ้ยมีลูกธนูด้วย เอ๊ะมันชี้ข้างบนเห็นไหมมันมีอะไรไม่รู้ นี่ชี้ไปทางด้านนี้อ้าวให้หันไปแล้ว
ไหน จี
ไม่มีใคร
มึงไอสัตว์นอนแป๊บน่ะมันนอนไม่ได้ มันนอนไม่ได้กูเปิดหมด normal เลย เชื่อกูยัง
เอ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โหบูมมึงปรับไม่ให้มีมอนเลยเดี๋ยวนี้ด้วย เดี๋ยวนี้ด้วยกูเจอเต็มเลยเต็มทางกูเลยที่กูเห็นเนี่ยโอ้โห
กูบอกแล้วอย่านอนอย่านอน
บ่ต้องนอนก็ได้ มา
ใครปิดไว้เสือ
มาเปิดเร็ว มา โอ๊ยบังอามึง ผู้ใดว่าปิด
วงจรไม่สับสนยังไง อยู่ไหนเสือ
ฮะ
อยู่ไหน
แป๊บหนึ่ง แม่งเมื่อกี้มีคนมาปิด
เร็วเดี๋ยวคลิปยาว
อาจจะเป็นฮีโร่บายก็เป็นได้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนเราจะไฟกันเราต้องเตรียมพร้อมให้หมด
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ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 
เอาปะล่ะ
เออเออ กดจิ๊บทำไมเพื่อน กดจิ๊บทำไมเพื่อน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 
10 ชาติมันก็ไม่เข้าหรอกไอ้เหี้ย
ขี้โกงไงวะมึง เอออัดมืออัดมืออัดมือจับมือ
โอ้ยเหี้ยแม่งเข้า
โอ้ หมอหา ไอ้มึงขี้โกงที่หาเลย ไม่แน่นี่หว่าไม่แน่นี่หว่า ก็ไม่แน่เหมือนกัน เฮ้ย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  มึงติดขี้เหรอติดขี้เหรอ มึงใจหาขี้เหรอใจหาขี้เหรอ เออเออเออ
เฮ้ยขออีก EP ได้ป่าวะ
ไม่เอา มันเหรอ
ไม่ แม่งจะอันนี้วิดีโอจะเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 หยุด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  บอกให้หยุด หยุด
กระจอกครับผม
ขออีก EP ขออีก EP ขออีก EP เดี๋ยวขออีก EP
ฮะ ฮะจบเร็วจังหนู
อันนั้นมึงอัดได้เท่าไหร่อ่ะ
11เอง
กูก็11ไอ้สัตว์ เออก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ใหม่ด้วยขออีก EP ครับขออีก EP
EXP เหรอ EXP เหรอ